สุดจัดประเทศไทยที่เขาจะเอามาเรื่องสุดๆมาฝากกันมีพระที่ใหญ่ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นโบสถ์ที่จิ๋วอะ
อืม
คุณนึกภาพคำว่าโบสถ์จิ๋วเนี่ยเล็กสุดน่าจะประมาณไหน
โบสถ์จิ๋วเหรอ
โบสถ์เล็กๆ
โบสถ์เล็กแบบพระอยู่ได้หรือว่าเอาไว้โชว์
เออ นึกถึงที่เดียวที่วัดบางกุ้งอ่ะ
เหรอ
เออ
โอ้ที่เคยไปมาใช่
อ๋อที่คนเยอะๆ
ที่มีต้นไม้
ไหมเป็นวัด
ใช่ป่ะ
โอบอยู่น่ะโบสถ์เล็กๆน่ะ
เดียว โอ้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องดูที่นี่อีกที่หนึ่งนะคะว่าเล็กแบบนี้พอที่จะเข้าไปอยู่ในรายการสุดจัดได้หรือเปล่าค่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อันเนี้ยโบสถ์
ศาลพระภูมิ จริงเหรอ
อันนี้แหละค่ะโบสถ์ค่ะพี่บอลพี่ต้นขา
โอ้โห
นี่คือโบสถ์ขนาดจิ๋ว
โอ้จิ๋วจริง
เอาแล้วข้างๆนั้นคืออะไรอ่ะ
อันข้างๆคือวิหารไหม ข้างๆใช่โบสถ์ไหมฮะ
<laughs> โบสถ์เล็กมากๆเลยค่ะคือด้านหลังโบสถ์เนี่ยมีอักษรจารึกเอาไว้ด้วยนะคะว่าปีจ2513 น่าจะสร้างตั้งแต่ปี2513นี่ไงโห
เออ
พี่ต้นเกิดยังเอาจริงเอาจริง
ยัง
เอาจริง
ผมมากคุณ2 ปีคุณก็บ
อย่าล้อเล่นอย่ามาล้อเล่น
วกดีๆดิ
คือพวกเราเกิดพ.ศ.
นาง
31
เออ
เอออันนี้
ผม
อันนี้
13
2 กว่า
13
เออ
โอ้โหเหรอ
อย่า
ไม่เชื่อก็ตรงเนี้ยพี่ต้น
นางหวดบีเหรอ
เอา
หวดบีค่ะ
หวดบีฮะหวดอะไรนะฮะ
เออ
หวดบีนะตามรายงานว่าเป็นหวดบี
หวดบีไม่เอกเลยฮะ
เอาเหรออันนี้มันเขียนว่าไม้สัตวานะ
นะคะ โดยอยู่ใต้มะขามใต้ต้นมะขามริมกำแพงวัดควนถ้ำหรือว่าวัดคูหาพิมุกซึ่งที่เนี่ยเป็นวัดโบราณอายุกว่า300
อืม
ปี
อืม
อยู่ในอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะโดยรอบตัวโบสถ์ก็มีใบเสมาทำเป็นพระพุทธรูปปางต่างๆ
เออ
แล้วภายในโอ้ยเดินเข้าไปดูได้ไหมเนี่ยภายในมีพระพุทธรูปแกะสลักเป็นแบบนูนต่ำด้วยด้านหลังองค์พระมีจอมปลวกอีกต่างหากพี่บอล
อืม โอ้เออใช
โอ้โห
่
จอมปลวกนะกินใหญ่เลยนะคะยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากซึ่งข้างๆดิฉันเข้าใจว่าน่าจะเป็นโบสถ์ใหม่แหละ
อืม อ๋อ
ก็สร้างให้ใหม่นะยิ่งใหญ่เหมือนโบสถ์ทั่วๆไป
เออจะได้ใช้งานได้จริงเนาะ
ใช่ค่ะส่วนโบสถ์จิ๋วอันนี้ก็เป็นแบบดั้งเดิมที่อนุรักษ์กันเอาไว้นะคะ
ครับ
นักเสี่ยงโชคหลายคนก็มาขอส่องขอดูเพราะว่าไม่เคยเห็นเลยโบสถ์อะไรมันจะเล็กจิ๋วได้ขนาดนี้ซึ่งอายุโบสถ์เนี่ย
อืม
ไหนพี่บอลลองบวกเลขสิ
ครับ
2513
2513
ปัจจุบันเท่าไหร่
ปัจจุบันปีท้าย2566 อายุ53
อืม
ปีแล้วเหรอคะ
ใช
โอ้เหร่อฮะ
50กว่าปี
53 ปีก็เดี๋ยวเขาเอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคเนี่ยพี่ต้นก็ก่อนหน้านี้นิดนึงอ่ะคุณผู้ชมพศเกิดอ่ะ
อืม เออใช่
โอ้เนี่ยคุณก็โกหก
นะก็ลองบวกเลขดู
คุณก็เกินไป
เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าคุณใกล้แซยิดไม่มีอะไรเกิน
มันเป็นเรื่องจริง
คุณก็เกินไป
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวลงอีกที่หนึ่งค่ะพาทุกท่านไปดูขึ้นเหนือกันหน่อยจากโบสถ์จิ๋วพังงาขึ้นเหนือไปดูเรื่องฮือฮากับการสร้างบ้านใหม่ค่ะ อ้าวแล้วสร้างบ้านใหม่เจออะไรอ่ะ
ไหนบ้านวะ
นี่ บ้านที่บริเวณสร้างอะโดยรอบแต่นี่คือสิ่งที่เขาเจอตอนสร้าง
อ๋อ
เจอมาตอนสร้างโอ้โห คุณดูอักขระด้านล่างสิ
ใช่พระไหมฮะ
ลักษณะคล้ายพระนะคะพี่ต้นแต่ว่าเป็นปางแบบมารวิชัยคาดว่าน่าจะทำจากสำริดค่ะแล้วเหลือแต่เฉพาะท่อนล่างที่เป็นฐาน
อืม
ยุคสำริดเหรอ
แล้ว
โอ้โห
ใช่
กี่ร้อยปีแล้วเนี่ย
ดิฉันว่าน่าจะเกินหลักห้าไหม
โอ้โฮ
ใช่
เออ
ใช่
น่าจะเกินนะคะ
สุโขทัย
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณเสาทิพย์แก้วอายุ 73 ปีค่ะบอกว่าตัวเองกำลังสร้างบ้านใหม่ก็ให้ช่างเนี่ย
อืม
ขุดดินเพื่อจะลงเสาบ้านขุดไปได้ลึกสักประมาณเมตรครึ่งทีนี้ก็ต้องพากันหยุดแล้วเพราะว่าไปเจอพระพุทธรูปเนี่ยฝังอยู่ใต้ดินตัวเองก็แปลกใจมากเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนี้มาในพื้นที่หมู่บ้านท่าบันไดหมู่1ตำบลเวียงเหนือชัยอำเภอเวียงชัยของจังหวัดเชียงรายไม่เคยเจอเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจุดตรงนี้เดิมก็เป็นบ่อน้ำเก่า
อื ม
เอาแล้ว ทำไมถึงได้มาอยู่ตรงนี้ได้และพอขุดเจอแบบนี้ก็เลยเอาไปไว้ให้ทางวัดท่าบันไดเอาไปประดิษฐานให้กับชาวบ้านเนี่ยได้ดูได้เคารพบูชากันแม้ว่าจะเหลือแค่ครึ่งองค์เท่านั้นก็ตามนะคะซึ่งหลายคนที่พอรู้ข่าวเนี่ยก็พากันมาถามว่าบ้านเลขที่ที่ขุดเพิ่มมาบ้านเลขที่อะไรคุณเสายิ้มน้อยๆแล้วก็บอกว่าบ้านเลขที่เหมือนกันกับอายุฉันเลยจ้ะ
โอ้โหเป๊ะเลยเหรอ
73คุณเสาอายุ 73 บ้านเลขที่ก็ 73 เหมือนกัน
อืม
อืม
โอ้